อนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะมฝากประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะเนตพาชมนะคะมีมีมีเพชรด้วยนะคะชั้นที่26ค่ะ ที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูก,กตานะคะจะเป็นดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กดอิมนะคะเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะได้มาชมนะคะเจไดก็พาชมค่ะสวยมากจริงๆค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะได้มาชมนะคะเจเนตก็พาชมค่ะประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะเจเนตพาชมนะคะทุกคนก็มาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆน,นะคะ สวยงามมากค่ะชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเยนประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะดนเนตพาชมนะคะที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูก,กตานะคะจะเป็นดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กวดอิมนะคะ สวยงามมากคะ่ะชั้นที่26นะคะบรรย,ยากาศข้างล่างนะคะยอดวิวข้างล่างนะคะเพื่อนๆนะคะสวยมากจริงๆคะ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าเนี่ยพาชมนะคะ <พ uka> ที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะจะเป็นดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กดอิมนะคะที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะจะเป็นดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กดอิมนะคะปะดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะเดเนตพาชมนะคะ สวยงามมากค่ะชั้นที่ยี่สิบหกนะคะเดยยัมีมีมีเพชรด,ด้วยนะคะชั้นที่ยี่สิบหกค่ะขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟต์มาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะบรรยากาศข้างล่างนะคะยอดว,วิวข้างล่างนะคะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนก็มาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนะคะอคขออนุญาตด้วยนะคะบรรยากาได้สวยงามมากจริงๆค่ะเ<ส>จเนตพาชมนะคะ<า>เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะได้มาชมนะคะเจเนตก็ าชมค่ะมีมีมีเพชรด,ด้วยนะคะชั้นที่ยี่สิบหกค่ะที่เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกตานะคะจะเป็นดวงเนตรดวงตาของเจ้าแม่กดอิมนะคะ ขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟต์มาค่ะสวยจริงๆเลยนะคะสวยมากจริงๆค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า สวยงามมากคะ่ะชั้นที่26นะคะเสวยมากจริงๆค่ะ <S <S ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าอนุญาตถ่ายทำหน่อยนะคะจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะมาฝากขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟมาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะสวยมากจริงๆคะ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าสวยงามมากค่ะชั้นที่26นะคะเดี๋ยวยันขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟต์มาค่ะสวยจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะได้มาชมนะคะเจได้ก็พาชมค่ะอากาศข้างล่างนะคะยอดวิวข้างล่างนะคะเพื่อนๆนะคะสวยมากจริงๆค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าอากาศข้างล่างนะคะยอดวิวข้างล่างนะคะเพื่อนๆนะคะ เนยพาชมนะคะเพือนนะคะขออนุญาตด้วยนะคะมันจะมีมีมีเพชรด้วยนะคะ ชั้นที่26ค่ะสวยงามมากค่ะชั้นที่26นะคะเดี๋ยวยะยะสวยงามมากค่ะชั้นที่26นะคะเดีย๋ยวยะยขึ้นลิฟต์มานะคะขึ้นลิฟต์มาค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะทุกคนก็มาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเนี่ยพาชมนะคะสวยไหมคะเพื่อนๆ ยจเนตพามาชมชั้นที่26นะคะของเจ้แม่กวนอิมเอ้อค่ะยาเนตพามาชมนะคะสวยงามมากเลยนะคะประดับสวยงามมากค่ะชั้นที่26นะคะยจะประดับด้วยสีขาวนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะได้มาชมนะคะเจเนตก็พาชมค่ะเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้มานะคะได้มาชมนะคะเจเนตก็พาชมค่ะประดาได้สวยงามมากจริงๆค่ะเจเนดตพาชมนะคะ เห็นเป็นนี่จะเป็นลูกกระตานะคะจะเป็น